ขอเชิญท่านเลขาธิการวุฒิสภาอ่านบันทึกหลักการและเหตุผลครับ
บันทึกหลักการและเหตุผล ประกอบร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ฉบับที่ พศ หลักการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดการห้ามช่วยเหลือทางการเงินแก่บุคคลที่ถูกกำหนดและบทกำหนดโทษ วงเล็บ เพิ่มมาตรา แปด ทับหนึ่ง มาตรา สิบเจ็ดทับหนึ่ง และมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง สอง กำหนดผู้มีหน้าที่รายงานที่ไม่ต้องกำหนดนโยบายในการประเมินความเสี่ยง วงเล็บ เพิ่มมาตรา เก้า วรรคสอง และมาตรา สิบแปด วรรคสอง สาม แก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การดำเนินการกับทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการ วงเล็บ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สิบสาม มาตรา สิบสี่ และมาตรา สิบเก้า และเพิ่มมาตรา แปดทับหนึ่ง และมาตรา แปดทับสอง สี่ แก้ไขเพิ่มเติมหน้าที่และอำนาจของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน วงเล็บ แก้ไขเมื่อเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบสอง อนุมาตรา สี่ และเพิ่มมาตรา ยี่สิบสอง อนุมาตรา ห้า และมาตรา ยี่สิบสองทับหนึ่ง ห้า แก้ไขเพิ่มเติมบทกำหนดโทษและความผิดที่เปรียบเทียบได้ วงเล็บ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง และมาตรา ยี่สิบหก และเพิ่มมาตรา ยี่สิบสี่ทับสอง หก แก้ไขเพิ่มเติมองค์ประกอบความผิดฐานสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและฐานสนับสนุนทางการเงินแก่การแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง วงเล็บ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง และวรรคสอง เหตุผล โดยที่พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดองค์ประกอบความผิดฐานสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและฐานสนับสนุนทางการเงินแก่การแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงครอบคลุมถึงการทำธุรกรรมเล็กน้อยหรือการดำเนินกิจกรรมทางการเงินซึ่งปกติทางการค้าหรือมีเหตุอันสมควรและมีโทษทางอาญาอันเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ประกอบกับการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการดำเนินการกับทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการ และบทกำหนดโทษบางประการยังไม่เหมาะสมกับการกระทำความผิด นอกจากนี้หน้าที่และอำนาจของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในการรวบรวมหลักฐานและการดำเนินคดียังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอทำให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นเพื่อให้ประเทศไทยมีมาตรการป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงที่มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้